ช่วยเรื่องรูขุมขนไหมคะช่วย ดูสิเธอว่าฉันหายใจทางผิวหนังได้ไหมเนี่ยฉันหายใจทางผิวหนังไม่ได้เธอไม่มี ถ้าเธอมีความมั่นใจบนเบ้าหน้าเธอดีขึ้น สิ่งที่เธอจะได้มาคือหนึ่งผัว แต่เธอต้องไปยืนให้ถูกจุด ถ้าเธอมองว่า JOLASMA แพง แสดงว่าเธอยังไม่รู้จุดลงทุนของตัวเอง เธอลองคิดดูนะ ถ้าเธอเป็นคนที่สวยสดงดงามขึ้นหน้าเธอเปล่งปลั่งประกายยองใหญ่ขึ้นแล้วเธอหุบปากเงียบๆแบบไม่บอกใครไม่บอกใครดีกว่ากลัวคนสวยแข่งแต่ถ้าวันนี้เธอใช้ JOLASMA เสร็จปุ๊บแล้วเบ้าหน้าเธอมันเปลี่ยนละเปลี่ยนไปเลยมันสวยขึ้นปั๊บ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 แล้วยังไงเธอไปปักตะกร้า JOLASMA เอาค่าคอมไป อันนี้คือ affiliator กับอีกแบบหนึ่งคือเธอก็ไปซื้อ JOLASMA ไปขายให้เพื่อนข้างๆ อายุ 41 ใช้ได้ทันไหมทันครับ ไม่สำคัญว่าเรามีอายุเท่าไหร่สำคัญว่าเราอยากจะมีใบหน้าอายุเท่าไหร่ ช่วยเรื่องรูขุมขนไหมคะช่วย ดูสิเธอว่าฉันหายใจทางผิวหนังได้ไหมเนี่ยฉันหายใจทางผิวหนังไม่ได้เธอไม่มี ฉันผู้บุคคลที่ไม่มีรูขุมขนตั้งแต่ใช้ JOLASMA ไป รูขุมขนฉันหายไปไหน ฉันตามหามันแล้วฉันก็โทรเรียกมันอยู่ว่ามันไปไหน รูขุมขนมันไปไหน ไปไหนทำไมไม่ยอมมาหา ไม่มีเธอมันไม่มีไปไหนก็ไม่รู้รูขุมขนเนี่ยฮัลโหลไม่รับสายเธอไลน์หาก็ไม่ตอบอีก กี่ขวดเห็นผลฉันบอกเธอเลย ไม่ใช่กี่ขวดเห็นผล วันเดียวก็เห็นผลแล้วแต่ใช้เท่าไหร่ถึงเห็นผลไงฉันใช้ทีเดียวแม่ง3-4 ปั๊มโอ้โหทาวันนี้พรุ่งนี้มาคือแบบหน้าฉันตึงเงาวับปั๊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 บฉันเหมือนฉันได้เกิดใหม่